สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ครับผมมา ดูจั่นนะครับ แล้วก็ จั่นลั่นนะครับ ผมว่า จะเอาขึ้นมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม มาดูกันนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ปลากระดีอีกแล้วครับ ปูกับปลากระดีครับ เดี๋ยวปู มีปลากระดีครับ ปล่อยนะครับปลากระดี โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกหนึ่งอันนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ โอเค โอเคครับ ก็ ไม่ลั่นนะครับ เดี๋ยว โอเค ก็แค่นี้นะครับ ได้ปลากระดี ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้ ก็ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อันนู้นลั่น แต่ว่า กลับเป็นปลากระดีปูนะครับ ก็เลย ถือว่าได้แต่ว่า <laughs> เป็นปลาเล็กนะครับ ก็ไม่เอานะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม